แข่งวีลแชร์กับคนพิการนะครับเอ้
เฮ้
ย
เอกนะครับเป็นผู้พิการทางการเคลื่อนไหวนะครับใช้วีลแชร์มาประมาณสิบสามปีสุดยอด
นี่เดี๋ยวให้พี่แบบว่าต้องลัดเลาะโชว์พวกเราดูก่อนว่าทางเนี้ยจะต้องไปยังไงแล้วเดี๋ยวพวกผมเนี่ยจะไปตามนะ
เริ่มเลยนะครับ
ใช้เวลาสาม สามสี่วิอ่ะอ้าวเริ่มครับ มันเสียวๆนะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไปไปได้ล้อนึงอีกล้อนึงก็
เฮ้ย
มันน่ากลัวนะ
โอ้ยไม่ได้นะไม่ได้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไม่ได้ว่ะไม่ได้ว่ะ ไปยังไงเอ๊ นี่แหละจังหวะเดียวสองล้อ ไม่ต้องยกแล้วเพื่อนเฮ้ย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 ไปไหนมันมีปัญหาหรือมีอะไรบ้างไหมครับในชีวิตประจำวันกับในท้องถนนประเทศอะไรอย่างเงี้ย
ครับคือความจริงที่แบบว่าไปเรียนยกล้อไม่ได้แบบว่าเท่ๆอะไรเงี้ยบางทีเราไปใช้เข็นในฟุตบาทบางทีมันมีเป็นขั้นเป็นขั้นปกติอะเราจะไม่มีความรู้สึกข้างล่างเนาะเรื่องการทรงตัวเราจะไม่ได้ถ้าเราไม่ยกล้อเราชนอะเราตกเลยเราหน้าเราคว่ำเลยเราก็เลยต้องยกพวกเนี้ยเพื่อข้ามสิ่งกีดขวางอะไรเงี้ยครับ
แค่แบบแท่งกลมๆของไม้ม็อบเงี้ยยังข้ามยากเลยแล้วท้องถนนจริงมันแบบมัน challenge กว่านี้เยอะเลยเนาะ